สวัสดีค่ะ วันนี้ sarathai นำต้นลายเงินหรือว่าต้นพรมออสเตรเลียมาฝากนะคะ เป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศค่ะ มีลักษณะโดดเด่นก็คือเขาจะมีลายใบที่สวยงามนะคะ แผ่นใบสีเขียวเข้มมีลายก้างปลา บางคนอาจจะบอกว่าลายตาข่ายสีขาวทั่วทั้งใบเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกในบ้านได้นะคะนำมาตกแต่งห้องรับแขกหรือว่าใส่กระถางเล็กๆน่ารักน่ารักวางไว้บนโต๊ะทำงาน เพราะว่ามองแล้วสบายตา เป็นไม้มงคลและยังช่วยฟอกอากาศดูแลก็ง่ายด้วยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกในร่มได้อย่างสบายๆเลยนะคะ หรือจะนำมาปลูกในที่ที่มีแสงแดดรำไร แสงแดดอ่อนๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ชนิดที่ไม่ชอบแสงแดดจัดค่ะ เป็นต้นไม้ที่ต้นเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ มีการเจริญเติบโตช้า จึงนิยมนำมาวางประดับในห้องหรือว่าที่ทำงานเพื่อช่วยฟอกอากาศ แล้วก็ช่วยให้ร่มรื่นสบายตาผ่อนคลายค่ะ ข้อที่สอง ลักษณะของต้นลายเงินหรือว่าพรมออสเตรเลียเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นพันไม้ล้มลุกค่ะ แบบไม้คลุมดิน ต้นสูงประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ลักษณะใบเดี่ยวออกตรงกันข้าม ใบจะเป็นรูปไข่นะคะ ปลายใบแหลม พื้นใบสีเขียวเข้มเป็นมัน มีลายใบคล้ายกับก้างปลาหรือว่าตาข่ายสีขาวทั่วทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็มีขนอ่อนๆสีขาวๆ อยู่ตามใบแล้วก็ลำต้นค่ะ เขาจะออกดอกเป็นช่อ ดอกมีสีเหลือง ลักษณะยาวเป็นแท่งตั้งตรงขึ้นค่ะ มีใบประดับสีเขียวซ้อนเหลื่อมกันนะคะ ดอกจะออกจากซอกใบประดับค่ะ ข้อที่สาม วิธีการปลูกและดูแลต้นลายเงินนะคะ หนึ่งเลยคือชอบแสงแดดรำไร ไม่ชอบแสงแดดจัดค่ะ สอง ต้องการน้ำปานกลาง ไม่ชอบน้ำมากหรือว่าน้ำขัง ควรรดน้ำตรงบริเวณโคนต้น วันละประมาณหนึ่งครั้ง หรือว่าวันเว้นวันก็ได้นะคะ ข้อที่สาม วัสดุเพาะปลูกควรจะใช้ดินร่วนปนทรายค่ะ ที่มีการผสมใบไม้ผุเพื่อเป็นธาตุอาหาร หรือผสมดินปลูกโดยการใช้ดินร่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขุยมะพร้าว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะผสมปุ๋ยคอก แล้วก็ใบก้ามปูผุๆลงไปด้วยก็ดีค่ะ ควรจะเน้นดินที่มีการระบายน้ำดี น้ำไม่ขัง เพราะจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เน่าได้ค่ะ ข้อที่สี่ วิธีการขยายพันธุ์ คือใช้วิธีการปักชำกิ่งค่ะ เพราะว่าเป็นวิธีที่รวดเร็วสะดวกสบาย สามารถปลูกลงดินได้ หรือจะปลูกลงกระถางก็ดีค่ะ ข้อที่ห้า ความเชื่อที่เชื่อกันว่า หากปลูกต้นลายเงินแล้วจะมั่งมีทรัพย์สินเงินทอง นอกจากนั้นนะคะยังมีประโยชน์อีกหลายประการเลยค่ะ อย่างเช่นปลูกเป็นพืชคลุมดิน ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับดิน เป็นไม้ประดับสร้างความสวยงามร่มรื่นให้กับสถานที่ นำมาสร้างรายได้อย่างงามแบบในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ เพราะช่วยฟอกอากาศช่วยดูดซับสารพิษ สารตกค้างในอากาศทำให้อากาศบริสุทธิ์และสดชื่นอีกด้วยค่ะ ข้อที่หก ประโยชน์ของต้นลายเงินหรือว่าพรมออสเตรเลีย เขาเป็นพืชเขตร้อนที่มีสีใบหลากหลายลายมากนะคะ แล้วก็มีสีชมพู สีแดง สีขาว สีเขียว สีส้ม ซึ่งมีพื้นเพมาจากเปรู ถ้าเติบโตในป่าสามารถแพร่กระจายบนพื้นดิน มองดูสวยงามมากๆ เป็นพืชในร่มที่สะดุดตาอย่างยิ่ง จึงเป็นที่นิยมในการใช้จัดกระเช้าค่ะ หรือจะปลูกเป็นไม้ประดับสวยๆ วางประดับบนโต๊ะทำงาน ใช้วางประดับตามมุมพักผ่อนต่างๆ ปลูกประดับในอาคาร ใช้จัดตกแต่งสวน ปลูกเป็นไม้กระถาง ไม้แขวนก็ได้นะคะ เป็นพืชคลุมดินจะช่วยให้พื้นดิน มีความชุ่มชื้น แล้วก็สามารถเก็บรักษาน้ำได้ดี ช่วยรักษาผิวหน้าดินไม่ให้ถูกน้ำไหลเซาะ ช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของวัชพืชค่ะ เป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกได้แม้กระทั่งมีพื้นที่น้อยนิดนะคะ นำกระสอบป่านมาเย็บ ดี ไอ วาย เป็นกระถางน่ารักน่ารักใส่ต้นลายเงิน แล้วนำมาวางข้างๆคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเพื่อช่วยพักสายตาก็ดีนะคะ โปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sarathai ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พรุ่งนี้จะนำต้นอะไรมาฝากอีกนะ